สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีธนูนะครับ วันนี้ก็มาตกปลาทรายอีกนะครับมาแก้มือ เมื่อวานครับ ได้ไม่กี่ตัวเองเนี่ยมากับใหญ่เนาอีกครับ เดี๋ยวใหญ่เนาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ นี่ บอลก็แบ่งมาไว้แล้วครับเดี๋ยวเพื่อที่ใหญ่เนาอาจจะเดินออกไป ตกข้างนอกนู่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบอลก็เลยแบ่งเหยื่อไว้ครับอันนี้แมงคาอยู่ในขวดนี่ ตกปลาทรายครับ นี่ครับ เบ็ด บอลชายเบ็ด เย่ว่าเย่เนานะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเสียบเหยื่อครับบอลจะโยนข้างหน้าตรงนี้ เป็นผืนทรายอยู่ครับตรงนี้ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ดูดีกว่า สองสามวันที่ผ่านมานะครับ เอ่อคลื่นก็น้อยลงนะครับแล้วก็ลมก็น้อย ลงด้วยนะ อืม ฝ่ายนู้นก็มีคนตกคนหนึ่งครับนู่นหนังอยู่ โอ้ย ปลาลูกหึ่งนะ ปลาลูกหึ่ง นี่ครับ ปลาลูกหึ่ง นี่ ปลาลูกหึ่งจะมี ขีบตรงนี้ครับเป็นสีเหลือง อยู่คล้ายๆปลาดอกมากเลยครับ นี่ครับ อยู่คล้ายๆปลาดอกมากนะ ขีบตรงนี้ครับสีเหลืองนี่ ช่วยมากเลย กินอร่อยครับเอาไปเอาไป เดี๋ยวเราได้ตุ๊กแกตัวนึงครับ อ่ะโอเคปลดเลย
อ่าโลหนูดำดำเยอะ
หาลูกลูดำทำเยื่อ
นี่มันเนี่ย เห็นไหม ผมก็ได้
แกลองตกตุ๊กแกดูครับชายเหยื่อปลาหมึก
แต่ถ้าว่าไอ้นั่นมันไม่ได้เดี๋ยวใจมันโตแต่ถึง ท้อง
อืม
ต้องให้เยอะลาบ
เบ็ดบนปลาดึงเลยครับ อุ้ยว้าย ว้ายมาจับเร็ว ว่าย ว่ายกันกินปลาเอางุยกัน ว่ายกินปลาตาย มันเอาปลาไม่ไปกิน ปลาไปแล้วแต่ว่ายอยู่ ตัวใหญ่นู มันเอาปลาทรายนี่ไปกินเมื่อกี้ติดปลา อ้อปลายังอยู่ มันอม มันอมปลาเข้าไปเลยทั้งตัวเลย โอ้
ใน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 นู่นบ้านนี่ถึงงูไว้อะ
นี่มันอมปลาไป ไม่มีเดี๋ยวออกแล้ว โอ้ยมันกินปลาไปทั้งตัวเลย ปลาทรายนี่มันอมอยู่
น้อย
นั่นมันอมปลาทรายอยู่ จะเล่นไหม
นั่นแหละแต่เดี๋ยวยายน้องไปตรงนี้
โอ้ยวายกินครับแป๊บเดียว มาดูครับนี่ นี่แหละ นี่นี่นี่ นั่นวาย ปลาทรายอยู่ ในปาก วายเลยนั่น มันดึงอยู่ ยายเอาไปเอาไว้ตรงมือมานี่ไง
ใส่เล็บเลย
นี่อะ ยุ่งนี่นะ
เดี๋ยวลูกน้อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดึงสายเบ็ดก่อน ยายเอาจับไว้ได้แล้ว นี่ กินปลาเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวอุ้ย
หลายคนหนึ่งในเจ้าอะไรเออ
คาดเลยเหรอ
เออเดี๋ยวพลัดเดี๋ยวนี้มันดีพลัดเลยดิ
ต้นใส่ใส่นู่นต้นเลย
ใส่ไม่ได้ต้องเอาไรรอย
โอ้ เอารอยนะนี่ปลา ตายบ่นี่ โอ้ยังไม่ตาย
เดี๋ยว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 
ว้าวครับยายเนาแทงเข้าไปแล้วนี่ <laughs> ได้ตัวหนึ่ง โอ้ย ยายเนาบอกครบนะครบใช่ไหม
ครับเมื่อไอ้ตาไอ้นี่นี่มันมีเขี้ยวเหมือนกับสิ่งกินปู
ดูดูดู ดูดนี่ โอ้ตกปลาได้วาย เอ้ยยายเนาตันดึงเร็วดึงดึง
โอ้เดี๋ยวตกเม็ดแล้ว
ดึง ดึงนะตันดึงนะเออมันติดนุ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่เอานิ้ว
เอาไปตาตันเอามันไปตา
เอานิ้วไว้ตกเม็ด
เอานิ้วไว้ตกเบ็ด
นี่ถ้าลาได้
โอ้
ไอ้
นี่กับปลา ยังไม่ตายเลยตันดัว มันครบตั้งนานนี่ วายเอาไปกิน โอเคครับบนเก็บปลาก่อนมัน มันติดอีกตัวครับ ปลาแนบ ปลาแนบปลาแนบ เก็บก้อนนะครับ สวยมากเลย นู่ตาลินนี่ที่แกได้ไว้มา เนี่ย โอ้ได้เยอะเลย กับตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่ได้
เราเราจะได้ เราใหญ่ว่าคนนั้น
แฟนใหญ่เน่านะครับตาลิน เราตัวเดียวก็เย่นะนี่
อืม
<laughs> ตาลินได้ครับนี่ โหลว่าได้ไหมอย่าน้อง
จ้า
โอ้นักอยู่นะ
เออ
เกือบสองโลไปนู่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็โอ้จริง
นี่เกือบสองโลได้ โอ้
งั้นเลยละนุกละไปจากนี่น้ำใส่ไว้
เนี่ยเดี๋ยวให้แกลากตรงนี้ดูนี่บนนี้
ถึงหลานนี่เลย น้ำใส่มันลาย
<laughs> ไปลากดู นู่ครับติดแล้ววายตัวนึง วู้ ใหญ่ไหม เก็บตา โอ้ ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอเคเก็บเลย โอ้ยพันมือ อืม อ่ะโอเคได้เลย เสียบไปไหนนะ มันพันเนาะ อืมเลยพัน ไหนนี่ตัวใหญ่เนาะ เมื่อกี้ที่กินปลาตัวใหญ่ตรงเนี้ย อู้ได้แล้ว มันจะดึงไปเลย โอ้วัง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  เสียบตรงตัวมันใช่ไหมจาริน อืม เห็นนวดแล้วครับ ดึงดึง จับแล้วโอ้โหได้แล้ว ตัวใหญ่เลยตัวนั้น ว้าว นี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยดู สองตัวติดเลยตรงนี้ เป็นพวงเลยแป๊บเดียวเอง เนาะ เปลี่ยนปูกับปูตายเมื่อกี้
ตัวใหญ่ขึ้นก็ตายอยู่
ตัวใหญ่เมื่อกี้เนอะ กินตายลุยเมื่อกี้ ได้ไหม ดูแกปู ได้เลย นี่ใหญ่เนาหนังทำไว้ตาลิ้นเมื่อกี้ ได้ประมาณสี่ตัวแต่เดียว สามสี่ตัวแล้ว สองโลสองโลว่าเกือบสามโลไปแล้ว รวมทั้งหมดนะ นี่ แกะเสร็จยัง
ยังมิดกู
โอ้นี่ไอ้เราทำ
มิดต้องให้ผม
จะเสร็จแล้วครับดู เนี่ย
ต้องให้มิดผมนี่แต่มิดเราเจียดสารพัดเลย
ต้องให้มีดคม
อืม
เลือไม่กี่ตัวล่ะ ประมาณเกือบสามโลไปแล้วได้ตัวเยอะด้วยตาลินเมื่อกี้
อืม ไหวในนี้เยอะ
ป้าไม่กินเลยยายนะวะนางทำไว้ก่อนวันนี้เดี๋ยวถ้าน้ำดีๆจะมาตกไหมนะครับมาแก้ตัว นี่ยายเนาได้ ดู ปลาลูกโลงแก้วเอ่อ ปลาได้นะนี่
ดู
ปลาได้เลย
อยู่ดำ
รูดำเออครับลืม ปลารูดำความจริงแกเจ้าทำเยื่อนะแต่ว่าแกทำไว้ตาดินก่อน
น้ำยังไม่ดีก็ไม่ตกน้ำ
น้ำยังไม่ช่วยบอลได้สามตัวครับไปดูไปดู นี่ครับของบอลโอ้โหเถาเมื่อวานเลยสามตัวแต่ใหญ่กว่าเมื่อวานครับนี่ สามตัว ใหญ่กว่าเมื่อวาน นี่ครับเอาเบ็ดขึ้นมาเมื่อกี้ติดลูกตุ๊กแกมา ไปครับเอาไปปล่อย กลับบ้านกันดีวะ อืม ไปแล้ว โอเคครับ เดินทางกลับบ้านแล้ว พบกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บนไปก่อนนะครับ ไม่ได้ทำอาหารให้ดูเพราะว่าได้ปลาน้อยครับ เดี๋ยววันหลังบนจะทำ กับข้าวให้ดูอีกนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย